ตอนที่แอดนะครับได้มีการทำคลิปเล่าเรื่องราวเวลาไทยเรานะครับได้นำเครื่องบินรบไปฝึกกับชาติโน้นชาตินี้และมีการยิงกันมีการสอยกันด้วย Air to Air Missile เนี่ยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนของเรานะครับได้ถามกันเข้ามาว่าแอดแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ Air to Air Missile ยิงไปจริงเนี่ยแล้วเขาใช้อะไรในการยิงล่ะนะครับถ้าเกิดว่ายิงไปจริงแล้วไปสอยเขาร่วงเนี่ยมันจะร่วงได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้ยิง missile ออกไปจริงๆมันก็เป็นคำถามนะครับที่เพื่อนๆเราหลายคนสงสัยกันมากเลยว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรายิงหรือไม่ยิงหรือว่ายิงไปแล้วแต่ไม่ตกหรือไม่ตายหรือว่ายังไงนะครับมันเป็นการซ้อมกันแบบไหนอะไรยังไงและเขาใช้ missile หรือว่าจรวดเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนกันเดี๋ยววันนี้แอดจะมาไขข้อสงสัยเหล่านั้นแหละครับว่าเขานั้นซ้อมรบกันนะครับเขาใช้ Air to Air Missile แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าวันนี้ครับแอดนั้นจะมาไขข้อสงสัยอย่างที่แอดได้เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตอนที่เรามีการฝึกซ้อมรบร่วมกันเนี่ยนะครับตอนที่แอดได้ทำคลิปเล่าไปนะครับก็มีคนหลายคนเลยนะครับเพื่อนๆเรามาคอมเมนต์กันว่า แล้วแอดเขายิงกันได้ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ missile ยิงออกไปจริงๆมันจะร่วงได้ยังไงถูกไหมนะครับอันนั้นคือการยกตัวอย่างนะครับว่าที่เขายิงกันไปเนี่ยนะครับเป็นการใช้นะครับจรวดแต่ว่าไม่ได้มีการปล่อยออกไปจริงๆนะครับเป็นแค่การใช้จรวดเพื่อที่จะล็อกเป้านะครับแล้วก็กำหนดค่าเหมือนว่ายิงออกไปแล้วนะครับว่าไปโดนเครื่องบินลำนั้นหรือเปล่าสกัดกั้นทันหรือเปล่าอะไรยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเนี่ยแอดก็ต้องพาทุกคนไปรู้จักนะครับกับ Air to Air Missile กันก่อนหรือว่าเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่าจรวดนะครับซึ่งจรวดเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทมากๆนะครับบนโลกใบนี้เอาหลักๆนะครับที่มีการใช้งานกันในกองทัพอากาศไทยนะครับก็จะเป็น M9M AMRAAM IRIS-T นะครับแล้วก็ Meteor ที่อาจจะได้เข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับซึ่งมันก็จะมีจรวดหลากหลายแบบซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นการตรวจจับนะครับด้วย IR นะครับอินฟราเรดแล้วก็การตรวจจับด้วยเรดาร์นะครับในการล็อกเป้าหมายซึ่งเมื่อตรวจจับด้วย IR กับอินฟราเรดเนี่ยก็จะมีการสกัดกั้นนะครับหรือว่าหลอกล่อของพวกนี้ก็เป็นระบบ chaff แล้วก็ flare นั่นเองนะครับซึ่งส่วน flare เนี่ยก็จะมีการปล่อยนะครับเป็นคลื่นความร้อนออกมานะครับเป็นแท่งเทียนร้อนๆนะครับทำให้ จรวดที่นำวิถีด้วย IR เนี่ยก็จะไปล็อกเป้า flare แทนนะครับเพื่อที่จะหลบเลี่ยงไม่ให้มาจับท่อ intake ของเครื่องบินส่วนที่เป็นแบบเรดาร์เนี่ยก็จะมีการใช้ chaff นะครับในการล่อลวงเรดาร์ของจรวดเหล่านั้นซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงจรวดครับว่าจรวดเนี่ยนะครับมันยิงออกไปแล้วหรือว่ายิงออกไปไม่ยิงออกไปเป็นยังไงต้องไปทำความเข้าใจกับจรวดกันก่อนครับจรวดเนี่ยก็จะมี4ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือจรวดไลฟ์หรือว่านัดจริงนะครับซึ่งเป็นนัดที่มีทั้งดินขับนะครับมีทั้งระบบนำวิถีหรือว่าหัวรบของมันนะครับและยังมีวัตถุระเบิดก็คือเป็นนัดที่เขาใช้ยิงกันจริงๆนะครับในสงครามหรือว่ายิงกันจริงๆในการตอบโต้สู้รบกันจริงๆนั่นคือนัดไลฟ์นะครับหรือบางที่ก็อาจจะเรียกเป็นตัวของมันเลยแล้วแต่นะครับซึ่งแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยก็คือนัดจริงของจรวด Air to Air missile จริงๆอยู่แล้วนะครับถัดมาครับก็จะเป็นนัดที่เอาไว้ใช้ซ้อมครับซึ่งนัดที่เอาไว้ใช้ซ้อมเนี่ยก็จะใช้ครับในการฝึกรบร่วมในการฝึกรบร่วมกันในการฝึกยิงในการฝึกซ้อมนักบินให้มีความแม่นยำให้มีความคล่องตัวในการปฏิบัติการอันนี้เขาเรียกว่า captive ครับซึ่ง captive เนี่ยก็จะเหมือนกับนัดไลท์เลยนะครับก็จะเหมือนกับนัดจริงหรือว่าจรวดจริงๆเลยนะครับเพียงแต่มันจะไม่มีดินขับครับซึ่งเมื่อไม่มีดินขับมันก็ไม่สามารถปล่อยออกไปได้ถูกไหมมันก็ไม่รู้จะวิ่งไปยังไงถ้าเกิดไม่มีดินขับหรือว่าแรงขับนะครับของมันนะครับเหมือนเพื่อนๆลองนึกภาพว่ารถที่ไม่มีน้ำมันนะครับแต่สามารถดูทิศทางดูอะไรได้แต่ว่าไม่มีน้ำมันที่จะขับออกไปแล้วไม่มีดินขับไม่พอครับมันก็ไม่มีหัวรบด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าไม่มีวัตถุระเบิดที่ใส่เอาไปเพื่อที่จะเอาไปตุ้มตามใส่เครื่องบินลำอื่นนะครับหรือว่าตุ้มตามใส่เป้าหมายนั่นเองยังไม่มีระบบเฉียดระเบิดอะไรพวกนี้มีแค่หัวรบครับเอาไว้ตรวจนะครับหรือว่าเอาไว้ล็อกเป้าในการฝึกในการซ้อมในการยิงกันจริงๆนั่นเองนั่นก็คือ Captive และ Captive นี่แหละครับที่มีการใช้งานกันนะครับในเวลาเราไปฝึกรบร่วมหรือว่าฝึกกันเองก็ตามนะครับก็จะมีการใช้ Captive นี่แหละครับเป็นตัว จรวดที่เอาไว้ทำการฝึก นอกจาก Captive นะครับก็จะมี CATM ครับซึ่ง CATM เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกันเลยครับกับจรวดทั่วไป เพียงแต่ไม่มีหัวรบนะครับหรือว่าไม่มีตัวเอาไว้ล็อกเป้า มันจะมีลักษณะการจำลองคล้ายๆกันนะครับคือลำตัวทุกอย่างเหมือนกับของจริง แต่ว่าไม่มีวัตถุระเบิด น้ำหนักอะไรเท่าเทียมกับของจริงทั้งหมดนะครับเอาไว้ซ้อมนะครับสำหรับให้เจ้าหน้าที่ที่ติดตั้งอาวุธอะไรกับต่างๆ กับเครื่องบินนะครับทำการโหลดเพื่อจะให้มีความคล่องตัวครับในการโหลด เพื่อจะให้มีความคล่องแคล่ว เพิ่มระยะเวลาไม่ใช่เพิ่มสิลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่มีความคล่องตัวนะครับ มีความรวดเร็วในการโหลด มีการติดตั้งอาวุธอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นครับมีประสิทธิภาพและก็ลดระยะเวลาในการโหลด เพราะว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญในการโหลดอาวุธแล้วถูกไหมล่ะครับ และนี่ก็คือ CATM ครับ สุดท้ายครับก็คือ dummy ลักษณะก็เหมือนของจริงเลยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักจะไม่เท่าของจริงครับ เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ เอาไว้จัดแสดง static อะไรพวกนี้ให้ คนที่ว่าไม่ได้แบบเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะครับได้ดูกันว่าเนี่ยลักษณะหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่มีวัตถุระเบิด แล้วก็น้ำหนักมันก็จะไม่เหมือนกับของจริง ทีนี้ครับเราวนกลับมาที่ Captive ของเรากันก่อน เพราะว่ามันเป็นประเด็นดราม่าอยู่นะครับว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเขายิงกันไปแล้วมันจะเป็นล็อกเป้าได้ยังไงมันจะยิงโดนได้ยังไง ถ้ายิงไม่ออกไปถูกไหมนะครับ ซึ่ง Captive เนี่ยนะครับเราพูดกันง่ายๆ มันก็เหมือนกับว่า เป็นตัวล็อกเป้าจริงๆนะครับเป็นใช้หัวรบหรือว่าเป็นหัวของจรวดซึ่งหัวของจรวดเนี่ยก็คือตัวที่เอาไว้อ่านค่าครับเอาไว้ล็อกเป้าเอาไว้เชื่อมโยงกับเครื่องบินนะครับเพื่อที่จะไปตรวจจับหาเป้าหมายทั้ง IR และก็เรดาร์นั่นเองนะครับซึ่งมันลักษณะทำงานของมันเนี่ยเหมือนกับจรวดจริงๆทั้งหมดเลยเวลาเราบินอยู่นะครับหรือว่าทำการบินเนี่ยนะครับจรวดพวกนี้หรือว่า captive พวกนี้นะครับมันก็สามารถนะครับที่จะหาเป้าหมายนะครับ search พิกัดล็อกเป้าหมายและการยิงกดยิงนะครับก็เหมือนกับการยิงจริงๆของจรวดจริงๆเลยนะครับเพียงแต่มันไม่ได้พุ่งออกไปเท่านั้นแล้วถ้ามันไม่ได้พุ่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับแอดแล้วมันจะไปยิงโดนกันได้อย่างไรนะครับซึ่งการคำนวณต่างๆครับกับเครื่องบินและก็จรวดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการลิงก์ข้อมูลกันมันจะมีการคำนวณถึงระยะเวลานะครับการวิ่งออกไปของจรวดจนไปถึงเครื่องบินเป้าหมายลำนั้นนะครับว่าโอเคฮิตเป้าหมายและบางทีนะครับจรวดที่เป็น BVR เนี่ยหรือว่า Behind Vision เนี่ยหรือว่าอยู่ระยะนอกสายตาเนี่ยมันก็ไม่สามารถเห็นเครื่องบินได้แต่ทำไมมันรู้เราว่ามันสามารถ hit target ได้แล้วหรือว่ามันสามารถยิงโดนเครื่องบินที่เราต้องการจะโจมตีได้แล้วนี่แหละครับมันเป็นการคำนวณนะครับของจรวดร่วมกับเครื่องบินครับที่ว่าสามารถยิงออกไปแล้วนะครับสามารถที่จะไปชนเป้าหมายได้ในระยะประมาณนี้นะครับด้วยความเร็วเท่านี้อะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเรากดใช้จรวดนะครับที่เป็น captive ออกไปแล้วแล้วก็มีการล่อลวงนะครับด้วย IR หรือว่าเรดาร์ก็แล้วแต่นะครับที่เครื่องบินลำที่เราต้องการจะโจมตีเนี่ยยิงออกมานะครับเป็น flare หรือไม่ก็ chaff เนี่ยนะครับมันก็จะมีการหลบเลี่ยงได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ประมวลผลแล้วว่าโอเคจรวดของเราวิ่งไปชน chaff แทนนะครับวิ่งเข้า chaff แล้วก็หลุดหายไปไหนก็ไม่รู้หรือว่าวิ่งไปชน flare แทนนะครับนั่นก็มันจะเป็นการคำนวณของ captive กับเครื่องบินแล้วครับว่าโอเคอันนี้นัดนี้ miss พลาดเป้าหมายไปไม่โดนเป้าหมายนั่นเองและนี่แหละครับก็คือ Captive ครับซึ่งที่แอดได้เล่ามานะครับเกี่ยวกับการฝึกของเครื่องบินรบอะไรต่างๆเราเนี่ยก็ได้มีการใช้ Captive นะครับแต่ว่าในส่วนของ gripen เนี่ยต้องบอกงี้อวย gripen กันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ gripen เนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องติดตั้ง Captive ในการฝึกหรือว่าในการซ้อมรบครับเพราะว่า Captive ต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้จำเป็นอีกต่อไปครับหากว่าเราได้มีการโหลดจรวดหรือมีการโหลด Captive ที่ของจรวดรุ่นนั้นนะครับติดตั้งกับ gripen เมื่อไหร่นะครับระบบของ gripen มันก็จะอ่านค่าครับว่าไอ้จรวดลูกเนี้ยมันสามารถยิงได้เท่าไหร่มีระยะปฏิบัติการเท่าไหร่โจมตีเท่าไหร่นะครับ save ไว้ในข้อมูลของ gripen เหล่านั้นแหละครับแล้วมันนั้นสามารถดึงมาใช้ในโหมด Simulator นั่นเองนะครับก็คือบินเครื่องเปล่าๆนะครับแต่ถ้าว่าสามารถฝึกในการใช้จรวดที่เคยติดตั้งกับ gripen เหล่านั้นได้ทั้งหมดเลยนี่ก็คือส่วนดีนะครับของระบบการ Simulator ของ gripen ที่เอาไว้นะครับเพื่อสำหรับการซ้อมรบแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักอะไรพวกนี้มันก็จะมีข้อเสียเปรียบในส่วนนี้มันก็ควรจะติดตั้ง Captive จริงๆนะครับเพื่อเวลาปฏิบัติการบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยน้ำหนัก 90-100 กิโลกรัมเนี่ยนะครับมันก็มีส่วนสำคัญนะครับกับการบินมีส่วนสำคัญกับหลัก Aerodynamic ในการปฏิบัติการของเครื่องบินด้วยเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆเข้าใจกันหรือยังครับว่า ในการซ้อมรบนะครับที่ได้มีการเล่าไปว่าเนี่ยไปสอยเครื่องบินของบ้านนู้นโดนสอยจากเครื่องบินของบ้านนี้นะครับมันคือการใช้ captive นี่แหละครับก็คือหัวรบจริงๆนะครับของจรวดนำวิถีหรือว่า air to air missile แต่ว่ามันไม่ได้มีการปล่อยออกไปจริงๆมันมีการล็อกเป้ากันจริงๆนะครับมีการจำลองว่ายิงไปจริงๆนะครับมีการจำลองว่า hit target มีการจำลองว่า miss เป้าหมายกันจริงๆนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ captive หรือว่าจรวดที่เอาไว้ใช้สำหรับการซ้อมรบไม่ว่าจะเป็นการซ้อมภายในประเทศนะครับหรือว่าซ้อมบินกันเองเนี่ยในหมู่ของ Gripen ในหมู่ของ F-16 เองนะครับหรือว่าบินซ้อมกันนะครับในกองบินต่างๆในกองทัพอากาศไทยหรือแม้แต่การซ้อมรบกับต่างชาตินะครับที่ใช้ Captive นี่แหละครับเป็นตัวหลักตัวเมนในการปฏิบัติการในการซ้อมรบในการจำลองสถานการณ์ว่ามีการใช้จรวดขึ้นมาจริงเอาเป็นว่ามันคงจะไม่มีใครหรอกที่จะมาใช้จรวดจริงๆเนี่ยซ้อมยิงกันเองเนี่ยนะครับก็เหมือนเรานึกภาพว่าเรายิงปืนออกไปนะ ใครจะไปใช้กระสุนจริงยิงกับฝ่ายเดียวกันถูกไหมนะครับแต่ว่ามันเป็นการซ้อมและก็จำลองสถานการณ์นะครับก็อาจจะเป็นแบงก์กันบ้างอะไรบ้างนะครับที่ซ้อมกันนะครับส่วนของการซ้อมถ้าเกิดเป็นปืนเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพว่า มันเป็นปืนเลเซอร์แล้วกันนะครับมีการใช้เลเซอร์ยิงออกไปจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ฮิตเป้าหมายหรือว่าไม่ได้เจ็บตัวไม่ได้มีความเสียหายจากการยิงเหล่านั้นจริงๆและนี่ครับก็คือ captive ที่ใช้ครับในการซ้อมรบกันจริงๆนะครับแล้วก็มีการสอยกันได้นะครับก็คือแบบเนี่ยยิงออกไปนะครับไปโดนแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกจริงๆเพราะว่าจรวดมันก็ยังติดอยู่ในรางหรือว่าติดอยู่ในไพลอนติดอยู่กับเครื่องบินเหมือนเดิมนั่นเองเข้าใจกันตรงแล้วหรือเปล่านะครับใครมีความสงสัยหรือว่าใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการใช้จรวดในการซ้อมฝึกเครื่องบินรบหรือว่าในการฝึกรบกันเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาถามกันได้เดี๋ยววันหลังแอดจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันหากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเอาเป็นว่าถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับใต้คอมเมนต์ว่าเข้าใจแล้วก็ยังดีนะครับหรือว่าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งนึงแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย